สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาไม่ต้องฮือฮาอีกต่อไป เป็นสมุนไพรฆ่าเชื้อไวรัสฆ่าเชื้อหวัดไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้จับสั่นไข้มาลาเรียหรือแม้กระทั่งไข้ป่าไข้ทุกชนิดในการถอนพิษไข้ได้อย่างชะงัดนักแล เรามาดูใบ ในการใช้และดอกของสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาหน้าหนาวเป็นอย่างไรปลายฝนต้นหนาวเป็นอย่างไร ไม่ต้องฮือฮาอีกต่อไปสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาฆ่าเชื้อไวรัสได้อย่างชะงัดนักแลสิบอกให้เลยล่ะครับ สวัสดีครับลุงโจสมุนไพร โจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมคนเดียวกันเราก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับอากาศวันนี้ก่อนท่านผู้ชมก็คือนะครับถ้าหากหลายๆท่านนะครับคงจะทราบแล้วว่าปลายฝนต้นหนาววันนี้ที่บ้านโจนะครับอำเภอบรบือมหาสารคามนะท่านผู้ชม ก็ประมาณยี่สิบองศานะครับสบายๆนะครับวันนี้แต่ตอนเช้าๆนี่ก็ประมาณสิบเก้าองศานะครับอันนี้ก็เริ่มสายมาแล้วท่านผู้ชมแดดกำลังจะมาไล่นะครับมาไล่โจนี่แหละนะครับวันนี้เราต้องอ่ารีบๆคุยนะครับเพราะว่าแสงจะไม่ได้เราก็จะมาพูดกันนะครับว่าสมุนไพรที่อยู่ข้างโจนี้นะครับก็คือว่านะครับก็เป็นที่ฮือฮามาแล้วนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยและก็ไม่วิจัยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าโจฮักนะสารคามนะครับลุงโจสมุนไพรก็ใช้มาเนิ่นนานคือถ้าหากเนี่ยตัวโจเนี่ยเป็นเกี่ยวกับนะครับเจ็บคอเป็นหวัดเป็นไข้ผมไม่พึ่งยาทิฟฟี่แล้วก็ยาดีคอนเจนหรืออะไรเลยท่านผู้ชมหรือยาพาราเซตามอลอะไรเลยไม่เกี่ยวกันเลยนะครับผมไม่ใช้นะครับสมุนไพรที่อยู่ข้างกายโจนี่ก็คืออยู่ในประเภทโกฐนะครับโกฐจุฬาลัมพาท่านผู้ชมวันนี้ในการเสนอนะครับเราก็จะมาพูดกันเซิร์ฟเซิร์ฟกันดีกว่านะครับแบบง่ายๆสบายๆนะครับ นะครับไปกับโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชม วันนี้เราได้ทำเป็นซองชาแล้วนะครับในการ แก้อาการเป็นไข้เจ็บคอนะครับก็คือนะครับหวัดลงคอก็แล้วกันท่านผู้ชมเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงปลายฝนต้นหนาวนะครับโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยมีสรรพคุณที่มากมายท่านผู้ชมและก็มีกลิ่นหอมที่นะครับเวลาชงแล้ววันนี้โจไม่ได้ต้มให้ดูนะครับว่าน้ำก็จะมีสีเหลืองนะครับหอมนะครับเหมือนดอกเก๊กฮวยเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ที่ไร่ก็ปลูกดอกเก๊กฮวยและดอกคาโมไมล์ท่านผู้ชมเอาละเรามาพูดถึง สมุนไพรที่หลายๆคนอยากได้และก็ตามหามากมายนะครับก็คือโกฐจุฬาลัมพาประเภทโกฐนี่แหละนะครับโกฐนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้มันมีน้ำหมอกเยอะนะท่านผู้ชมอันนี้ออกดอกแล้วนะ ดอกเขาจะเป็นตูม สีขาวๆนะครับตูมสีขาวเกสรข้างในก็เหลืองนิดๆนะครับอันนี้เขาฉ่ำเลยท่านผู้ชม นะฉ่ำด้วยน้ำหมอกน้ำหมอกแรงมากวันนี้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกัน เนี่ยนะครับดอกสีขาวๆนะครับและมีมีเกสรเล็กๆนะครับแต่ในการ เราเอาไปทำเป็น ชาสมุนไพรโกจุลาลัมพาในการแก้ไวรัสคือคือในงานวิจัยก็แล้วแต่ใครจะวิจัยก็แล้วแต่นะครับผมไม่สนหรอกนะครับแต่ว่าผมสนที่ว่าผมเอามากินแล้วท่านผู้ชมก็ประมาณสามสิบนาทีนี้ก็อาการเป็นไข้นะครับเป็นไข้เป็นฤดูก็แล้วแต่นะครับเป็นฤดูก็คืออ่าเป็นไข้ติดฝนนะครับเป็นหวัดมีน้ำมูกไหลนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะท่านผู้ชมคือไม่ได้แก้ไข้แก้ไวรัสอย่างเดียวก็คือเวลาเราเป็นหวัดหวัดก็คือไวรัสนั่นแหละนะครับคือไม่ต้องแปลมากมายเลยหลายๆคนบอกว่าอุ้ยไวรัสโน่นนี่นั่นนะครับจริงๆแล้วสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยมันเป็นสมุนไพรในการแก้ไข้ดับพิษไข้ถอนพิษไข้ ได้อย่างดีนะครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮานะครับคืออ่านิสัยคนไทยนี่ก็ชอบฮือฮากันนะครับแล้วก็วิ่งตามหาโอ้ยต่างๆมากมายจริงๆแล้วก็มีสมุนไพรที่ในการดับพิษไข้ถอนพิษไข้มีมากมายแต่สำหรับวันนี้นะครับในงานการวิจัยนี้ก็คือโกฐจุฬาลัมพานะครับฆ่าเชื้อไวรัสนะครับที่ฮิตฮิตฮอตฮอตกันนี่แหละนะครับได้อย่างได้ผลแต่สำหรับโจเอามาใช้จริงๆในการถอนพิษไข้นะครับเราไม่ต้องกินพวกยาเคมีต่างๆมากมายอันนี้ผมกินแค่นะครับซองชาเดียวท่านผู้ชมในการ ในการที่เราจะเอาไปต้มเราพูดถึงวิธีการต้มดีกว่าเนาะ ซองหนึ่งนะครับ โจจะต้มแบบแก้วใบใหญ่ๆนิดนึงนะครับก็กินแล้วก็ผ้าคลุมโปงอาการเป็นไข้มันจะช่วยถอนพิษไข้นะครับในร่างกายได้ดีท่านผู้ชมก็คือร่างกายเราเนี่ยเวลาร้อนเนี่ยนะครับเวลาร้อนมากๆมันก็จะทำให้มีอาการปวดศีรษะ มีอาการเวียนหัวมึนงงหัวเอ่อมีคือมึนงงศีรษะแล้วก็ปวดศีรษะแล้วก็ทำให้คลื่นไส้อาเจียนก็คืออาการของคนที่เป็นไข้นะครับแล้วก็มีประสาทมึนงงนะครับก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นสมุนไพรทางเลือกจากงานการวิจัยและก็ ใช้มาเนิ่นนานนะครับโจใช้มาเนิ่นนานเพราะฉะนั้นสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเป็นไข้อย่างอื่นอาจจะไข้มาลาเรียอาจจะไข้จับสั่นวันเว้นวันก็แล้วแต่ เราก็จะใช้สมุนไพร โกฐจุฬาลัมพาในการต้มดื่มท่านผู้ชมอันนี้ต่อแก้วได้เลยนะครับกินแค่แก้วสองแก้วเท่านั้นแหละนะครับไม่ต้องแบบโอ้ยไปรักษาวันคือหลายๆวันอันนี้สมอ่าอันนี้จริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้มันเป็นสมุนไพร เดี่ยวนะท่านผู้ชมเอาเราจะใช้ยังไงใช้เดี่ยวเนี่ย มันจะไม่มีไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับเดี่ยวเนี่ยนะครับเข้าใจคำว่าเดี่ยวไหมนะครับเดี่ยวนี่ก็คือว่าตัวเดี่ยวๆนะครับที่เราเอามาตากแห้งนะครับแล้วก็อบนะครับแล้วก็ ใช้ในการบดออกมาท่านผู้ชมเราก็ได้ซองชาอย่างนี้เดี่ยวๆเราจะกินกี่วันนะครับกินอย่างมากนะครับห้ามเกินสามวันท่านผู้ชมห้ามเกินสามวันจริงๆแล้วมันใช้ไม่ถึงสามวันหรอกแค่วันเดียวนะครับก็หายแล้วนะครับ แก้วสองแก้วก็หายแล้วเพราะฉะนั้นกินตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นนะครับก็หายแล้วท่านผู้ชมกินวันเดียวนะหายเลยสมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรเดี่ยว ห้ามกินเกินสามวันท่านผู้ชม วันเดียวก็หายแล้วนะครับนี่แหละเวลาเราเป็นไข้เป็นหวัดนะครับอาติดเชื้อไวรัสต่างๆมากมายมันจะสายพันธุ์โคตรพ่อโคตรแม่อะไร หายเหวก็ช่างเหอะท่านผู้ชมอย่าไปตีความให้มากมายนะครับอย่าไปแบบออกข่าวกันโอ้โหคือโคมประชาชนก็รู้สึกหวาดกลัวระแวงกันไปหมดเลยใครก็แอมก็ไอหน่อยก็หูแบบคือแบบกลัวน่ะมันกลายเป็นโรคจิตนะครับเป็นจิตประสาทไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็ทำการบำบัดรักษาได้หายนะครับมันไม่ได้อะไรมากมายเลยหลายๆคนอาจจะมองไปว่าอาโกจุลาลัมพานะครับหรือแม้แต่ฟ้าทลายโจรท่านผู้ชมโกจุลาลัมพาก็เป็นสมุนไพรทางเลือกในการถอนพิษไข้ แก้ไข้ได้ดิบได้ดีเลยแหละนะครับ เด็กหรือผู้ใหญ่ก็กินได้ท่านผู้ชมกินได้นะครับเด็กก็อาจจะกินสักนิดนึงนะครับไม่ต้องมากมายนะครับไม่ต้องถึงขนาด สองสาม แก้วท่านผู้ชมแก้วเดียวนะครับแก้วกาแฟก็ได้นะครับเล็กๆเนี่ย มันก็จะดับ ร้อนได้เลยนะครับดับร้อนในร่างกายอาอาการเจ็บคอก็จะหายไปนะครับใช้สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายชัดๆเนาะนะครับให้ให้ให้ดูตอนหัวม้วนแล้วกันนะครับวิธีการกินการใช้ก็แค่ เช้าซองนะครับเย็นซองหนึ่งอาการร้อนในกายก็จะหายไปท่านผู้ชม โกฐจุฬาลัมพาตอบโจทย์สำหรับวันนี้นะครับ ขับเชื้อไวรัสฆ่าเชื้อไวรัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆผมคงไม่ตีความเป็นพันเปอร์เซ็นต์หรอกท่านผู้ชมไม่การันตีขนาดนั้นแต่ว่าใครได้กินแล้วนะครับก็จะอาการดีขึ้นนะครับดีขึ้นเลยนะครับอาการเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยมีน้ำมูกไหลเนี่ยก็จะหายไปนะครับ โอ้โหได้อย่างชะงัดนักแลท่านผู้ชมสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับ เป็นสมุนไพรทางเลือกที่เราไม่ต้องพึ่งเคมี โจเป็นโจก็หายนะครับ เพราะว่าอย่างเรารู้สึกว่าเราเจ็บคอเนี่ยเราก็หย่อนเนี้ยใส่น้ำร้อนเลยนะครับน้ำร้อนเลยแล้วก็มาจิบน้ำร้อนไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้กินทีเดียวพรวดๆนะ แล้วก็จิบไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละนะครับหลายๆคนตามหาฮือฮา เกี่ยวกับโกฐจุฬาลัมพาท่านผู้ชมถ้าหากใครนะครับอยากได้ต้นนะครับมีมากมายนะครับแต่ว่าโจก็ช่วงนี้ก็มีเหลือไม่กี่ต้นท่านผู้ชมก็สามารถที่ทักเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีต้นให้นะครับ เพราะว่าต้นเดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณสัก สองสามร้อยต้นนะครับ ก็มีเวลาทำแค่นั้นนะครับเราก็ ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับว่าต้องการสมุนไพรชนิดนี้คือคือคืองานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าฆ่าเชื้อไวรัสโควิดนู่นนี่นั่นนะครับผมจะไม่พูดถึงและโดนแบนอีกนะครับก็คือ ให้ท่านตระหนักว่าถ้าเราเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอ นะครับไอไอแบบว่าไอเป็นหวัดมาด้วยนะครับแล้วก็ไปตากฝนอ่าช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับมีอากาศเปลี่ยนนะครับนอนใส่พัดลมนอนตากแอร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยใส่เสื้อผ้าบางคนก็ถอดเสื้อผ้านอนหรือ หรือเขี่ยผ้าห่มออกนะครับก็มีอาการเจ็บคอเราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับโกฐจุฬาลัมพาในรูปแบบของซองและท่านผู้ชม ถามโจมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างบนให้นะครับนี่แหละสมุนไพร โกฐจุฬาลัมพานะครับไม่ต้องวิจงวิจัยอะไรแล้วนะครับเอาไปใช้ได้เลยฆ่าเชื้อไวรัสแก้หวัดลงคอแก้ไข้แก้ไอ ได้อย่างชะงัดนักแลนะครับแฟนคลับโจนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับที่ YouTube ลุงโจสมุนไพรอีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งก็คือวันที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยแหละโจก็จะ on air นะครับเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆที่จะมาให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมนะครับสำหรับที่เรามาให้ความรู้วันนี้โกฐจุฬาลัมพาตอบโจทย์แก้ไข้แก้ไอแก้หวัดนะครับไวรัสต่างๆมากมายในรูปแบบของซองชะงัดดักแลสิบอกให้ครับ